ฟังนิทานก่อนนะคะ จากนั้นไปตอบคำถามหน้า สองร้อยหกกัน
หน้าสองร้อยสอง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นิทานสอนใจ เรื่องกระต่ายตื่นตูม
การละครั้งหนึ่ง เกิดพายุใหญ่ในป่า มีลมพัดแรง กระต่ายตัวหนึ่ง นอนหลับอยู่ใต้ต้นตาล มันไม่รู้ว่ากำลังเกิดพายุ ทันใดนั้น ลูกตาลหล่นลงมากระแทกพื้นดิน ตุบ เสียงฟ้าถล่มนี่นา ฟ้าถล่มพวกเราหนีแล้วฮะ นี่ท่านวิ่งหนีอะไรมา หน้าตาตื่นเชียว หนีแล้วฟ้าถล่ม ฟ้าถล่มหรอ ฟ้าถล่มเหรอ หืม เมื่อเหล่าสัตว์ได้ยินข่าวลือว่าฟ้าถล่ม ต่างก็ตกใจ ไม่ทันคิดไตร่ตรอง จึงวิ่งหนีกันจ้าระหวั่น หกล้มบ้าง เหยียบกันบ้าง วิ่งชนต้นไม้บ้าง บางตัวขาหัก บางตัวตกเหวตาย <laughs> ไม่ใช่ค่ะ ตกเหวตายค่ะ สัตว์ตัวใดยังวิ่งไหวก็หนีต่อไป ฟ้าถล่มหนีแล้ว เอ้ย ฟ้าถล่มเร็วพวกเราไปกันเถิด เกิดอะไรขึ้นนะ เหล่าสรรพสัตว์ตื่นตระหนกอะไรกัน หยุดก่อนเถิด เกิดอะไรขึ้น พวกท่านจึงหนีเตลิดกันอย่างนี้ฮะ ฟ้าถล่มแล้วท่าน อย่าช้าอยู่เลย หืม ฟ้าถล่มเหรอ จะเป็นไปได้อย่างไร พวกท่านจงพาเราไปดูให้เห็นกับตาเถิด เหล่าสรรพสัตว์จึงพาเจ้าป่ามายังสถานที่เกิดเหตุ พวกเราจะทำยังไงดีอะ หืม ตรงนี้เหรอที่ท่านบอกว่าเกิดฟ้าถล่มน่ะ พวกท่านในช่างขาดสติไม่ไตร่ตรอง เรื่องที่ฟังเลย หืม ลูกตาลผลนั้นคือสาเหตุที่ทำให้กระต่ายตกใจคิดว่าฟ้าถล่ม เพราะไม่มีสติพิจารณาว่าลูกตาลหล่นลงมากระแทกพื้นดิน ส่วนสัตว์อื่นที่ต้องบาดเจ็บล้มตายเพราะไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรองเรื่องที่ฟังนั่นเอง เอาละค่ะจบกันไปแล้ว หน้าสองร้อยหก ข้อที่สองนะคะ ข้อสองใหญ่ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง เพราะอะไรกระต่ายจึงคิดว่าเกิดฟ้าถล่มคะ
อ้าวเด็กๆลองตอบดู ลองนึกย้อนไปในเรื่องสิทำไมคะ ลูกเพราะว่าลูกตาลมันหล่นใช่ไหมคะเสียงของลูกตาลที่ตกกระแทกพื้นนั่นเองทำให้ตายเอ๊ะทำให้กระต่ายเนี่ยมโนไปว่า ฟ้าถล่มนะคิดไปเองด้วย อ้าวตอบประมาณนี้นะคะแนวนี้นะเพราะเสียงลูกตาลที่ตกกระแทกพื้นทำให้เขาตกใจตื่นและคิดจินตนาการแต่งเรื่องไปเองว่าฟ้าถล่มนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง พระยาราชสีห์ มีลักษณะอย่างไรพระยาราชสีห์ ก็คืออะไรเอ่ยสิงโตใช่ไหม อืม เขามีลักษณะนิสัยยังไง เขาเชื่อคนง่ายหรือเปล่า หรือเขาต้องคิดไตร่ตรองให้ดีลองตอบมาสิ เอาละคำตอบนะคะ เขาไม่เชื่อใครง่ายๆนะคะไม่เชื่อใครง่ายๆและต้องพิสูจน์ให้เห็นกับตานั่นเอง ต่อไปข้อที่สาม สัตว์ต่างๆได้รับความเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะอะไรคะ เพราะกระต่าย เพราะกระต่ายทำไม จริงๆโทษกระต่ายไม่ได้นะสัตว์ต่างๆที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าตัวของเขาเองนั่นแหละที่ ไม่รู้จัก คิดพิจารณาให้รอบคอบค่ะ ตอบเพราะเชื่อตามตามเพราะเชื่อตามกันโดยไม่คิดไตร่ตรองเสียก่อนนะคะอ่าตอบแบบนี้ก็ได้ นะคะหรือจะตอบว่า เดือดร้อนเพราะกระต่าย ก็ก็ลองดูนะคะแต่ว่าครูคิดว่าข้อนี้ เดือดร้อนเพราะตัวเองนั่นแหละนะคะ หรือไม่รู้จักคิดให้ดีซะก่อนแล้วก็เชื่อตามๆกันคนนั้นเชื่อคนนี้เชื่อฉันเชื่อบ้าง สุดท้ายเดือดร้อนเห็นไหมคะ นี่ เรื่องนี้นี่สามารถ ใช้กับชีวิตของพวกเราทุกคนได้เลยนะเพราะปัจจุบันเนี้ย เห็นไหมคะอะไรนะสแกมเมอร์หรือไอ้พวกที่ชอบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ชอบโทรมาหลอกลวงนะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องมีสติก่อนนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ถ้าพระยาราชสีห์เชื่อกระต่ายเหมือนสัตว์อื่นๆเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป เด็กว่าเป็นยังไง ก็เรียบร้อยก็วุ่นวายชุลมุนอลหม่านเหมือนกับเหตุการณ์ ที่ผ่านมาใช่ไหมสัตว์ต่างๆต่างทำไมฮะวิ่งหนีเหยียบกันตายเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยใช่ไหม อืม มาดูคำตอบกัน อืม สรุปได้ว่าสร้างความเดือดร้อนให้ตนเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ ก็นั่นแหละเอาหาเรื่องใส่ตัวนั่นเองนะคะ เกิดความเดือดร้อน ใครที่ตอบ ต่างจากคำตอบนี้ได้หมดนะ แต่ว่าความหมายอ่ะคือ เวลาตอบออกมาแล้วความหมายก็คือทำไมคะ เราเดือดร้อนทำให้วุ่นวายนะคะ ให้ เป็นในแนวนี้นะ ต่อไปข้อที่ห้าจ้ะ เรื่องกระต่ายตื่นตูมให้ข้อคิดอะไรกับนักเรียน นักเรียนคิดว่า จากการที่ดูนิทานเรื่องนี้แล้วอ่ะ มันจะต้องยังไง เราจะต้องรู้สึกยังไง มันก็คล้ายกับที่ เวลาที่อ่าพวกนักอะไรนะอะไรอ่ะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาไง โทรมาแล้วก็หลอกว่าเป็นตำรวจบ้างเป็นอะไรต่อมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ นั่นแหละก็คือสิ่งที่ ทำไมไม่ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ตื่นตูมเกินไปนั่นเอง สุดท้ายและสุดท้ายก็ตัวเองทำไมเดือดร้อนนะคะ เพราะถูกหลอกหมดตัวเลย คำตอบก็คืออย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ และอย่าเชื่อตามๆกันนะคะ ถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้ค้นหาความจริงนั่นเอง โอเค ถ้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวถ้าหน้าต่อไปก็ไปดูในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ